เปิดลุงแมวให้ท่านผู้ชมลองเรทนะครับว่าเครื่องเล่นเกมพกพาณปัจจุบันนะ มีเครื่องไหนท่านผู้ชมรู้สึกว่าเป็น the best นะครับ สุดยอดที่สุดนะ ช่วยบอกมาหน่อยท่านผู้ชมจะเรทให้อะไรนะ ในหัวลุงแมวเนี่ยก็มีหลายเครื่องนะครับ แน่นอนว่า Nintendo Switch เนอะแล้วก็เอ่อ Steam Deck ใช่ไหมแล้วก็สายเครื่อง พี ซี พกพานะก็มีตั้งแต่ อาร์ โอ จี Ally สีขาวนะครับ Ally X เนอะแล้วก็ที่เรามาไม่ได้ลองเยอะมากนะ พวก Legion Go นะครับ Legion Go S ใช่ไหม เอ็ม เอส ไอ Claw นะ แต่ว่าพอเอามารวมกันทั้งหมดแล้ว อ่ะ ท่านผู้ชมโหวตอันไหนนะ อันไหนเป็นเครื่องเล่นเกมพกพาที่ดีที่สุดสำหรับท่านผู้ชมนะครับ ก็เอ่อพอมานั่งคิดดูนะ ลุงแมวคิดว่าไม่ว่ายังไงก็ตามเนี่ย ลุงแมวก็ยังโหวตให้แทนแทนแทนยังไม่บอกนะ แต่ว่า เอ่อมีอะไรบ้างนะ อันแรกเลยก็คือ form factor นะครับ ของการพกพานะ คือมันก็ต้องพกพาได้สะดวกถูกไหม แล้วก็สามารถที่จะเล่นได้ต่อเนื่องแบตเตอรี่ต้องยาวนานเพียงพอน้ำหนักไม่มากเกินไปนะครับ อันนี้คืออย่างแรกนะ จับถือสบายเนอะ แล้วก็สามารถใส่กระเป๋าไปไหนมาไหนก็ได้ อย่างที่สองเนี่ยก็ต้องมีเกมที่เยอะมากพอนะ สามารถซื้อสะดวกสบายซื้อง่ายนะครับ แล้วก็อย่างที่สามมันจะเป็นเรื่องราคาเกมนะ แล้วก็อย่างที่สี่ก็อาจจะเป็นเรื่องเอ่อพวก ยู เอ็กซ์ ยู ไอ ใช่ไหมก็คือ user experience นะครับ แล้วก็การออกแบบ interface หรือว่า <coughs> ความเป็นมิตรนะ ในการใช้งานรวมไปถึงเสน่ห์อื่นๆนะครับ อ่ะพูดถึงตรงนี้นะ อ่ะ ให้โหวตกันนะครับว่าท่านผู้ชมคิดว่าเครื่องไหน แล้วคิดว่าเราจะพูดถึงเครื่องไหน แน่นอนครับ นั่นก็คือเทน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  <laughs> ลุงแมวก็ยังคิดว่าเป็น Nintendo Switch อยู่นะ Nintendo Switch ภาคแรกเลยนะ เครื่องแรกนะครับ โอ แอล อี ดี เนี่ย ก็ยังเป็นเครื่องที่สุดยอดอยู่นะครับ ไม่ว่าจะยังไงก็ตามนะจุดนี้นะ แล้วก็พอนั่งดูการดีไซน์ของ Switch สอง ที่ใหญ่ขึ้นอีกนิดใช่ไหม แต่ว่าน้ำหนักไม่ได้เปลี่ยนไปมากเนี่ยลุงแมวคิดว่าก็ยังสามารถที่จะครองเอ่อตลาดความเป็นเครื่องพกพาได้อยู่นะครับ จริงเขาไม่ได้เป็นพกพาเลยนะ เขาเป็นไฮบริดเนอะ ซึ่งอีกใจหนึ่งนะก็อยากให้มีคู่แข่งนะ ซึ่งรู้มาว่าอีกสองปีอะสาย <coughs> พี ซี นะ สาย พี ซี พกพาน่าจะทำ form factor ใกล้ๆกับตัว Nintendo Switch ได้ นี่คือสิ่งที่อยากเห็นมากนะ คิดดูว่าบางๆ แบนๆ เบาๆ นะครับ แบตเตอรี่ยาวๆ นะ สเปคก็ประมาณเหมือนที่เราเห็นอยู่แล้วถูกไหม แล้วก็เอ่อเล่นเกม Pass ได้ด้วย เล่นเกมต่างๆอะไรได้ด้วยนะเอ่อของ Steam เงี้ย โอ้โห จะสุดยอดแค่ไหนนะ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ เอ่อ
หัวชน
อ้าว อีกอันหนึ่งก็คือ เอ่อ มาเขย่าตลาดของตัว Nintendo นะ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็ที่อยากเห็นมากๆนะครับ ตามข่าวลือก็คือตัว PlayStation ห้า Portable นะ หรือว่า PlayStation หก ไม่รู้จะเรียกอะไร เรียก เอ่อ Vita หรือเปล่า หรือเรียกอะไร Vita สอง อะไรเงี้ย อันนี้ก็อยากให้ออกมา เพราะว่าจะได้มาคานอำนาจของปู่นินสักทีนะ ท่านผู้ชมคิดว่านะครับ สิ่งต่างๆจะเกิดขึ้นอีก สองสาม ปีนี้หรือเปล่านะ แล้วก็จะเกิดอะไรขึ้นกับ Nintendo ไหมนะ จะกลายเป็นแบบล้มเจ้าตลาดได้หรือเปล่า แล้วก็ให้โหวตนะ ท่านผู้ชมยังโหวตว่า เอ่อ ในดวงใจนะครับ เครื่องพกพาเครื่องไหน ย้ำว่า current gen นะ current gen ไม่เอาแบบ สาม ดี เอส หรืออะไรที่เป็นเครื่องเก่านะ พี เอส Vita อะไรเงี้ย เอาเครื่องรุ่นปัจจุบันเนี่ย คิดว่าเครื่องไหนเครื่องพกพาที่ the best สำหรับท่านผู้ชมนะครับ ตอนนี้ลุงแมวอยู่ที่ริมปิงนะ มาแวะซื้อของนะครับ ก็เลยอัดวิดีโอสนุกๆมาคุยกัน กลับบ้านมาแล้วนะครับ ก็มาคุยกันต่อนิดนึง เมื่อกี้ว่าจะคุยเรื่องว่าซื้อเกมอะไรดีนะครับ ในเดือนพฤษภาที่อยู่ในเรดาร์ลุงแมว ตอนนี้ลุงแมวกำลังดำเนินนโยบายที่ว่าซื้อเกมที่อยากได้จริงๆนะ อันไหนที่เรารู้สึกว่ายังไม่อินมากก็เก็บไว้ก่อนนะ ก็อยากจะประหยัดเพราะว่าเครื่อง Switch สองจะมาแล้วใช่ไหม หนึ่งเดียวนะครับ ที่ลุงแมวน่าจะซื้อในเดือนหน้า ถ้าไม่จิตใจโลเลนะ ใจไม่เกเรไปก่อนก็คือตัว เอ่อ The Fantasy Life นะครับ I หรือเปล่า ใช่ไหม The Fantasy Life I เดี๋ยวนะ นี่ชื่อว่า Fantasy Life I นะครับ The Girl Who Steal Time นะ ก็ลุงแมวก็ดูมาจาก เอ่อ เพจของคุณแม็กนะครับ ช่อง Console Hub เนอะ แล้วก็ปกติก็จะดูอยู่สองอันนะ อีกอันหนึ่งก็คือจะดูของคุณต้อมเนาะ ช่อง Console Sta- เอ่อ Console Gamer Station นะ ซึ่งปกติต้องดูหลายๆที่นะครับ เพราะว่าอาจจะตกหล่นไปนะ เพราะว่าหลายๆท่านก็เลือกเกมที่น่าสนใจไม่เหมือนกันเนอะ ก็เนี่ย อันนี้โดนแน่นะครับ Fantasy Life I The Girl Who Steal Time เนี่ย เพราะว่า เอ่อ เป็นเกมที่ของเข้าใจว่ายังเป็น Level ไฟว์ อยู่นะ แล้วก็ถ้าเป็น Level ไฟว์ นะครับ ลุงแมวชอบ เอ่อ อยู่แล้วนะ เกมสไตล์ จี บี ใช่ไหม ภาพสไตล์ จี บี แล้วก็เป็น แอคชั่น อาร์ พี จี แบบชิลๆ เลือกได้หลายอาชีพนะครับ มี quest ให้ทำเล่นเพลินๆ เล่นบน Switch นี่เด็ดมากนะ คงซื้อบน Switch เนี่ย แล้วก็แอบเหลือบไปเห็นนะอีกอันนึงนะครับ ก็คือตัว เอ่อ Mobile Gundam นะ สู่ เอ่อ Mobile Suit Gundam Seed นะครับ Battle Destiny Remaster นี่ลงเฉพาะ Switch กับ พี ซี อันนี้ไม่รู้จักแต่ว่าเมื่อมี Gundam นะเราก็รู้สึกสนใจ อันนี้เดี๋ยวลองดูก่อนว่ายังไงนะ อืม ประมาณนี้ประมาณนี้ ส่วนเกมอื่นก็คงข้ามไปก่อน Elden Ring เราไม่เล่นอยู่แล้วเล่นไม่ได้ เอ่อ สำหรับคนอื่นนะครับ ท่านอื่นอาจจะมี เอ่อ Doom The Dark Ages นะ ก็อันนี้ก็น่าเล็งอยู่สำหรับสาย แอคชั่น ใช่ไหม แต่ว่าอันนี้ลุงแมวคงข้ามไปก่อนนะ อ่า ท่านผู้ชมมีเกมอะไรน่าสนใจเล่นบ้างนะครับ เดือนหน้าก็แบ่งปันมาได้เหมือนกัน โอเค ลุงแมวขอลาไปแล้วนะ เจอกันวันถัดไปนะครับ ขอให้มีความสุขสงบแล้วก็สุขภาพทุกท่าน สวัสดีครับ